โอเค คลิปนี้โคตรพิเศษครับทุกคน ภารกิจต่อเนื่องนะฮะ ถ้าฟินยิงเฟได้ ฟินเอาไปเลยลูกละหนึ่งร้อยแต่ห้ามเล่นนอกเกมลูกเล่นตามกติกา น้องไม่เคยเล่น ถ้าน้องยิงได้อะ ติดลบห้าร้อยมาแล้วครับคอสติดมาแล้ว
He is through here.
เสียบเลยเฟเสียบเลย โอ้โห เปิด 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 โคกอีกแล้ว เราต้อง
เอ๊ะเป็นแค่โม
เราต้องเล่นใน กติกาลูก
Ball hit there, Peter.
เป็นนัก มวยไปแล้ว
All he had to do was get in position.
เอ อ เราต้องเล่นบอลเราไม่ได้เล่นมวยยิงเห็นไหมปุ่มชุดนี่ปุ่มชุดเออเดี๋ยวให้ได้บอลก่อนเตะส่งไปลูกส่งไปข้างหน้าแล้วปุ่ม
I wouldn't fancy playing up front in these circumstances, to be honest.
ชุด นั่นแหละ ปุ่มชุดปุ่มชุดปุ่มชุด
There's absolutely
สวย
ดักเอาแล้วครับเอายิงตูมไปไปเกือบ
One, two, three, four.
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วนะครับพบกับพวกเราสามพ่อลูกผม bomzaghi4
ผม Flintzaghi Channel
แล้วคนนี้ คนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อขำครับ
คนนี้ชื่อเฟนะคะนะฮะก็เรามีช่องกันคนละช่องเลยนะครับฝากกดติดตามครอบครัว
แล้วแม่อะ
เราด้วยนะครับ
แล้วแม่
ไม่ไม่ได้ทำช่อง โอเคคลิปนี้โคตรพิเศษครับทุกคนภารกิจ
มาต่อภาคภาคสองนะครับ
ภารกิจต่อเนื่องนะฮะก็ไหนๆเฟนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวจะให้เฟ แข่งกับฟินมานี่ สนุกสนุกมานี่สนุกเดี๋ยวเฟเล่น ไอ ดี นี้ลูกโดนยิงก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะฟินจับคู่เลยเดี๋ยวเฟใช้ ไอ ดี นี้เลยนะฮะเฟไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน
วันนึงเอาเดเมเล่ออกก่อน
แต่ว่าเปิดแพ็คไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันโดนใบแดง
ไม่เป็นไรเล่นเล่นได้
เอาเหรอได้เหรอ
อืม อ่ะเฟถ้าฟินยิงเฟได้เอาไปลูกละร้อย
แล้วก็ติดอีกสามร้อยสิบ
อ่าติดของเก่าสามร้อยสิบก็
ก็รวมเป็นสี่ร้อย
รวมกันไปอ่ะจับคู่เดี๋ยวพ่อเป็นโค้ช
โอ้แล้วโค้ชก็เล่นให้อ่ะ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเดี๋ยวพ่อเป็นโค้ชพ่อเป็นโค้ชเป็นการเจอกันครั้งแรกนะครับระหว่าง
เลขอะไรอ่ะ พี่น้อง
เฟนะคะเกมกับฟินสักกี้ channel นะครับนั่นไงตัดกำลังแล้วหนึ่ง
โอ้ย
<laughs> ตัดกำลังแล้วหนึ่งถ้าฟินยิงเฟได้ฟินเอาไปเลยลูกละหนึ่งร้อยแต่แต่ห้ามเล่นนอกเกมลูกเล่นตามกติกาเดี๋ยวเฟเอาทีมนี้นะ
ทำเพื่ออะไรเนี่ย
เฟเอาทีมนี้เลยพ่อจะไม่ช่วยพ่อจะเป็นโค้ชเฉยๆ
Temperatures are
เอาเร็ว เราเสียน้ำเงินเราสีน้ำเงิน
in this
พอประคองให้ไปแล้วหนึ่งลูก ยังยัง
It surely must be.
เออเตะทิ้งเตะทิ้งไปเตะทิ้งไปเอาเล่นเล่นเล่น เราต้องเอาบอลไปยิงประตูฝั่ง นู้นของเราสีน้ำเงินโอ
You can see we've already started here.
เคไหมนี่กดยิงกดมั่วๆไปลูกกด
เฟ เฟต้องเลี้ยง
กดยิงกดแย่งกดมั่วๆไป
เฟต้องเลี้ยงเลี้ยง
เรายิงเราแย่งเรากดมั่วๆไปพี่ฟินจะได้เล่นยากๆฮะ
โอ้
และยิ่งเรามั่วเท่าไหร่พี่ฟินก็จะเล่นยากมากขึ้นเท่านั้น
ไอเฟ
เออเสียบไปเลยสไลด์
แล้วก็เป็นแล้วก็แล้วก็เป็นเพื่อนพี่น้องกันมานานนะ
เอาปัดปัดปัด ปัดปัดขึ้นไป เออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ
เตะ เตะออกวะน่ะ
นั่นแหละ ไป ดูซิฟินจะยิงเฟได้กี่ลูกครับ กดแย่งไปนั่นแหละกดมั่วๆไปเลยมีปุ่มไหนกดได้กดไปเลยนั่นแหละเออทำจริง
เฮ้ย
ส่งคืนประตูนั่นแหละนั่นแหละเขาแย่งเราไม่ได้หรอกเห็นไหม
The explosive
นี่ไม่หมูหมูนะครับ
Ousmane is a very
ไม่หมูนะครับไปเลยลูกมั่ว
ไอ้เฟ พี่ขอร้องแหละ
for his, his game-changing qualities.
ๆไปเลยครับ กดมาเสียบไปเลย หงายท้อง
And it's not taken.
ไม่
แดง
ไม่เหลือ
โอ้ เดี๋ยวเจอพี่คิกสักแฮม
เออนั่นแหละลูก
ไม่ไม่เล่นไม่เล่นอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวพี่จะ
ติ๊ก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 
เล่นระบอกกับเฟย์
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแบบมี ติดสินบนไม่เอา เฟกกดมั่วๆไปอย่างเดียวเราลูกกดมั่วไปอย่าให้เขายิงได้ง่ายเออนั่นแหละกดเสียบกดอะไรมั่วๆไปตลอด เซบอกชิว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 
เอาให้หลบเองว่ะ
ชิวชิวอุ้ย
ชิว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 
คราวนี้คำนี้ห้ามพูด พูด พูดแล้ว
Gets over and intercepts.
พูดแล้วเข้าประตูตลอด
เออเดี๋ยวเผลอๆแล้วเฟยยิงได้ด้วยซ้ำนะ
Neymar. Kostic.
ดักสิครับเอาเด้ส่งขึ้นประตูด้วย โดนแล้วหนึ่งลูก ไม่เป็นไร
เอา โอ้โห
โอ้นี่แต่กำลังอีกหนึ่ง โอ้นี่นักเตะ
คือเฟนเล่นดิ
เออ
กดมือ
อ่ะไปแค่ลูกแรกเอาส่งเลยลูกนี่กดมั่วๆไปนั่นแหละ
So a breakthrough already.
กดรัวๆไปมั่วๆอืม
And it's Kane.
ดักตี้นั่นน่ะสวยส่งไป ดักอีกทีหนึ่ง ยิงเข้าประตู ตัวเองนะลูกนะ
Gets across to intercept that.
เฟนเยอะตัวเองเลย
Casemiro.
เราต้องไปยิงฝั่งนู้นนะลูก อ่ะเออสวยนะเตะออกเลย
อ่ะ
สวยงาม เออ
Saka.
ดักที่เออเตะทิ้งไปเคลียร์อะไรไม่ต้องเร็วขนาดนั้นก็ได้ลูกกดช้าๆก็ได้เดี๋ยวปุ่มพัง
Now it's Benzema.
นั่นแหละสวย ถ้าฟินฟินถ้าเกิดว่าโดนเฟยยิงได้นะ
They're not going to make any further progress now.
ติดลบห้าร้อยเอาไหม
โอ้
โคนี่
โอ้
เอาน้องเล่นไม่เป็นน้องไม่เคยเล่น
ขอร้องแหละ
ถ้าน้องยิงได้อะ ติดลบห้าร้อยถ้าฟินยิงได้เอาไปลูกละหนึ่งร้อยโอเคป่ะ
Moved on forwards.
เวอร์
เฟยยิงให้ได้ลูกส่งไปไงแต่ก็ยิงได้เองนั่นแหละ
ไอ้เฟยพี่ขอร้องแหละ
นั่นแหละ
Spotted. Well, they could break here.
แล้วก็มีพี่กองพี่น้องก็มานะ
Laid out to the left flank.
ดัก มาแล้วครับคอสติดมาแล้ว
He is through here.
เสียบเลยเฟยเสียบเลย โอ้โหเปิดเปิดเปิดโคกอีกแล้ว
เท่าไหร่แล้วครับห้าร้อยสิบแล้วเหรอ
อย่าทะเลาะกันนอกจอไม่เอาไม่
Utterly unsophisticated, but see.
เอาเราต้อง
เอ๊ะ
Well, I don't think he could have asked
เป็นแค่โม
เรา ต้องเล่นในกติกา
for a better ball in there, Peter.
ลูก
เป็นนัก มวยไป
All he had to do was
แล้ว
เออเราต้องเล่นบอลเราไม่ได้เล่นมวย
get in position. After twenty-one minutes is
ไม่เอาไม่กวน เขา
เอาพี่กดให้อ่ะ
number twenty-two.
แล้วพี่ก็จะเล่นเอง
So that's two now without reply.
มา
Well, that's
ไปเตะอัด
เฮ้ย
เลยหนึ่งทีหมันไส้
really winded the opposition. You can see their manager screaming on the touchline, telling his team to calm down.
ไป เสียบเลย เสียบ
But they'll need to do that pretty quickly.
เฮ้ยมาแล้วนี่
It's composure from here.
มา นี่มา
นิ่มๆ
ลำหน้าครับ ลำหน้าติดลบหนึ่งร้อย
ไม่เอาเวอร์เกิน
เฟยอย่าดึงอย่าดึงอย่ากระชากแรงเดี๋ยวสายหลุด
ไปเสียบแล้ว
อ้ายไหนพ่อเป็นโค้ชไงพ่อเล่นให้
โอ้พ่อเหลี่ยมอ่ะ
And that's the end of that.
บอกเขาทำไม
It all started well enough.
ไอ้เฟ
ไปบอกเขาทำไมเออแทงแทง
Now the counter.
นั่นแหละสวยเตะออกไปก่อนทวงเวลา เตะอ อดไปก่อน
สวย
ชูดชูดอ่ะเวลาเราได้บอลน่ะปุ่มชูดอะยิง เห็นไหม
จะบอกว่าจะให้น้องยิงเลยอะ
ไม่ใช่อันนั้นมัน pressure นี่แหละดักได้ชูดเห็นไหมอันนี้เคลียร์ไปก่อนเตะทิ้งไปเตะทิ้งไป
And it's Neymar. Kimpembe. That's been intercepted.
เออเสียบอย่างนั้นแหละสวย
Sliding in.
เวอร์
ฟินยิงแต่น้องได้แค่สองลูกเองหรอ
Could have been dangerous, but it came to nothing.
ส่งไป
น้องนี่กันน้องนี่กัน
นั่นแหละเตะทิ้งไปสวยนี่นี่ปุ่มยิงเห็นไหมปุ่มชูดนี่ปุ่มชูดเออเดี๋ยวให้ได้บอลก่อนเตะที่กระโดดทีม
Away from immediate danger.
ปุ่มชูดปุ่มชูดปุ่ม ชูดเอ
Has a look and has a go.
อเดี๋ยวให้ได้จังหวะดีๆเฟยกดปุ่มชูดดูนะ
Oh, didn't catch it.
โอ้ โห
Thailand certainly look a very capable counter-attacking team.
ถ้าเฟยยิงได้ติดลบห้าร้อย โอเค
They're direct, they're
ไปขำอะไรประตูอะ
เสียบรัว
quick, and to be honest, they're full of belief that it'll pay off.
ไอ้เฟย อุ้ย
Now it's Kane.
อุ้ยเหลือกี่ตัว
Now it's Kostic.
ทุกคนดูที่จอนะฮะตอนนี้เฟย กด
Gets his pass away.
ปุ่มรัวมากๆนะเหมือนไฟกระพริบเลยนะฮะแวบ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 กดทุกกดทุกปุ่มนะ กดไปทุกปุ่มเลยเออนั่นแหละลูก ไฟกระพริบแล้วตอนนี้กดทุกปุ่มเลยฮะ
It's Levin!
อ้าสามวันครับ
โอ้ย
เท่าไหร่อ่ะก็สามร้อยสิบเท่ากับ
And surely without
หกร้อยสิบ อุ้ย
นั่นแหละลูกยิงเลยนั่นแหละปุ่มชูดอ่ะเสียบด้วยเป็นไงล่ะ
reply. Coming a stroll.
จะว่าได้เปรียบอยู่ไหม
เสียบไปด้วย พอจะพอจะบอกปุ่มเสียบปุ่มเสียบคือปุ่มนี้ปุ่มเสียบเห็นไหม
Now it's Kane. Good spread.
เออ
จะรั่วไป
He'll try from distance.
ปุ่มเสียบกับปุ่มยิงปุ่มเดียวกัน
เฮ้ย
อ่าถ้าโดนยิงนี้ติดลบห้าร้อยนะบอกก่อนหรือว่าฟินทำเข้าประตูตัวเองนะยิงเลยครับลูกนี้เอายิง
Oh, the shot could be on here.
รับนะไอ้
The assistant referee, right.
ดูหน้า จอยวะ
สังเกตที่ปุ่มหน้าจอเฟนะฮะกด
It's a crossfield ball towards the other flank.
รัวเลยครับตอนนี้ ปับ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 ทุกปุ่มเลยฮะ ไปเตะทิ้งไปเลย
ถ้าไปรักพี่นะ
เออ โยนโยนลูก
He's going to be disappointed with that.
เสียบนั่นแหละดักเอ อ
It's a pretty loose pass.
ปุ่มชุดปุ่มชุด ไม่มีอะไรนั่นแหละปุ่มชุดอย่างนั้นแหละเผื่อประตูแบบ
Fires from distance. He reached half-time.
จบครึ่งแรกครับ นี่
As easy as one, two, three.
พี่ฟินเพิ่งยิงเฟย์ได้แค่สามลูกเอง
It really has been that straightforward
ไหม นี่แล้วเฟย์ยิงไปตั้งห้าครั้งเห็นไหม เนี่ย
halfway through the match, but very little to suggest that
มีโอกาสยิง ด้วยนะ ทำไปเล่นไปนะ
ไอ้เฟยอะไรอ่ะ
That's the start of another forty-five minutes. So, forty-five minutes to turn it round.
โอ้ ไอ้เฟย อุ้ยเธอไปเล่นไปแล้วน่ะ
No, the ball needed to be better there.
ทำไปเล่นไปอะน่ะ
Wasted chance.
พ่อ พี่โกงอ่ะ
Referee's given a...
โอ้
ถ้าน้องยิงได้เนี่ยเอาติดลบห้าร้อยนะ
แต่พอยิงได้ไม่นับนะ
เอาไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว
ว่าทำทำไมเนี่ย
ส่งไปลูกส่งไปข้างหน้าแล้วปุ่ม
I wouldn't fancy playing up front in these circumstances, to be honest.
ชุด นั่นแหละ ปุ่มชุดปุ่มชุดปุ่มชุด
There's absolutely...
สวย
ดักเอาแล้วครับเอายิงตูมเฮ้ยเฮ้ยเกือบ
Can they persevere? Thailand
เกือบเกือบ
seem to have deployed this attacking
เออติด ยิง stunning กันด้วย
maybe reconsideration.
ยิง stunning ด้วยเป็นไงล่ะโอ้
โอ้ย
ยิงหมดยิงหลอดม่วงด้วยอ่ะ
อีกนิดเดียวอ่ะ
แล้วเฟยยิงได้นะพี่ฟินติดลบห้าร้อยนะเออ
เดี๋ยวเลยโอ้ยอ
เกือบแล้วลูกแบบนั้นแหละเมื่อกี้แหละ
ย่าพี่ขอร้อง
แบบเมื่อกี้แหละโอ้แล้วยิง stunning ด้วย
เฟยพี่ขอร้อง
Hakimi.
อย่างนั้นแหละลูกปุ่มยิงปุ่มชูตเอาเวลาไปใกล้ๆประตูแล้วยิงอ่าส่งขึ้นประตูก่อนใจเย็น เตะเตะ เตะ
มันไม่เตะ
เออเรายิงคืน
It's become a case of
เรายิงคืนได้ลูกเดียวเราก็ได้ตั้งห้าลูก
เฮ้ย ไม่ได้ขำเลยขำแล้วมันไม่มีสมาธิ
ดักสวย
And it's Neymar. Lewandowski.
สี่ลูกเองเดี๋ยวเรายิงลูกเดียวเราก็ได้คืนทั้งหมดเลยลูก
Well, it didn't look good for a while, but
ไปนั่นแหละใจเย็นเออนั่นแหละค่อยๆส่งไปค่อยๆส่งส่งไม่ต้องสตันนิ่งอะไรลูก ฟินยิงเพิ่มไม่ได้แล้วนะน้องเล่นเป็นแล้วตอนเนี้ย
Played out towards the right wing.
ใช่เหรอ
น้องเล่นเป็นแล้วตอนเนี้ย เตะทิ้ง
Well, it just petered out.
ไปสวย
No penetration at all, having had a great deal of the ball.
โอ้ สอนเด็กมาดี
ดักไว้ลูกดักไว้เออแย่งไว้แย่งไว้
Lewandowski, Neymar.
แย่งไว้
He's got plenty of space out wide.
ล้ำ หน้า
De Ligt.
ส่งพัด อื
Oh, what a mistake!
มเอาไม่ต้องสตันนิ่งก็ได้ลูก
ดูได้เปรียบอ่ะ
Could
เว้
เพื่ออะไร
ยห้าหนึ่งแล้วครับ
นี่ไงตีเลย เตะไปนั่นแหละอย่างนั้นแหละ
สตันนิ่งตลอดเลยอ่ะเฟยอ่ะ
เอ อ
Well, that had the makings of something quite promising, but it's fizzled out into nothing.
ยิง โอ้ส ตันตลอดเลยว่ะ เปิดเปิดแล้วฟาดเลยลูกยิง
Varane cuts out the pass.
ยิงมั่งดิ ยิงมั่งเออนั่นแหละยิงไปเถอะเดี๋ยวก็เข้า นั่นแหละเอาไปใกล้ๆอีกหน่อย
อุ้ยเมื่อไหร่เวลาจะหมดมาดูเวลาดิอย่างช้าเลย
เลี้ยงไปใกล้อีกหน่อย ส่งไปก่อนส่งไปก่อนส่งไปก่อนนี่เตะอัดไปก่อนหนึ่งทีมัน
Oh, good read.
อ่ะ
ไส้
ไปฟังตัวเอง
It's run loose here.
เฉย
เออมันเด้งมันเด้ง
Kane trying to keep this in.
มันคือปิงปอง มันไม่ใช่ฟุตบอลเอาไปเตะเดี๋ยวเตะเข้าโกตัวเองนะลูกเคลียร์ไปเคลียร์ไปเอาประตูไปยิงเลยเอาประตูไปยิงเลยลูกเอาประตูไปยิงเลย
บัน
Seeks to shoot.
ไม่มีไม่มีอะไร เอาเตะทิ้งสิ
เอาก็หนูเต้น
The pass is really easy on the eye.
เสียบนั่นแหละ
ไฟกระพริบ ไฟกระพริบ
หนึ่งพันแล้วเหรอ
And it's getting punishing.
มา ไปไหนอะ ฮะ
They've been humiliated.
ไปไหนอะ
ติวบอกว่าพ่อจะเล่นแข่ง
อ่ะแล้วพ่อเล่นต่อนะ
เฮ้ยไม่
The hat
เฮ้ย
คืนห้าร้อย
ไม่เอาอย่าขอร้องขอร้อง
ลูกละห้าร้อย ลูกละห้าร้อย
ขอร้องอย่า
ทำไมอะ
ลูกละร้อยที
ลูกละห้าร้อย
พ่อ
ลูกละห้าร้อย
พ่อ พ่อ
And no doubt will
อะไรล่ะก็เล่นไปตามปกติ
to, to cause even more damage here.
เราก็เล่นเก่งขึ้น เยอะแล้ว ฮะ
โอ้โหนี่ดูพ่อ
Beckham
ทำ
is making a plenty of space here.
ไปแล้วจ้า
He's
ไอ้
ไปแล้วจ้า
here's
ไม่ใช่นะไม่นะ
ตูม
ไอ้เฟก
ตูมโอ้โหติดเซฟ
ไอ้เฟก ขยับไปอ่ะ
อ่ะเล่นต่อไหมเล่นต่อไหม
ไอ้เฟ
เกือบเกือบเกือบ
ก โอ้ย
ปัดเงี้ยปัดเงี้ยเออปัดเงี้ยปัด เดี๋ยวมีเดี๋ยวปุ่มยิงขึ้นแล้วปัดก่อนอ่ะปุ่มยิงปุ่มยิงมาแล้วกดยิงนี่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 โคกยิง
Gullit is there to heave it away.
ตุ้ม เอายิงยิง ยิงยิงดิยิงดิยิงปุ่มนี้เออนั่นแหละยิงยิง
He's got away. Messi.
ยิง
เคลียร์ตลอดนะครับ
Just bludgeoned away.
เฮ้ย
เตะทิ้งแล้วเดี๋ยวดิส่งไปก่อนอย่าเพิ่งยิงตอนนี้ เอา
Number past that, sloppy.
ไปแล้วเอ็มบัปเป้ลงมาแล้ว
Lionel Messi.
ดัก
Number nineteen.
ดัก
Well, they've got it back in a
เอ็มปอเป้โอ้ super save
It's run loose. Who's going to get there?
ขอให้ขอให้ช่วยเวลาน้อยๆหน่อยแต่น่าจะไม่น้อยแล้วเราเสียไปรอบ
ใครมาด่าขอให้ตายก่อน
อืมมันไม่เกมนี้มันไม่ตายลูก
ทำไม
ไม่ใช่มันถึงคนที่ตาย
เอ้า เข้าเฉย
เข้าไปแล้วนั่นเราไปวางโทรศัพท์ทำไมอ่ะหืมแปดลูกแล้วลูก
พ่อเสียกันเยอะอ่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้ว
อ่าดีพ่อเล่นต่อ
เฮ้ย
แต่พ่อเอาคืนลูกนึงกลายเป็นห้าลูกหมดเวลายัง
หมดสักทีดิ เย้หนึ่งพัน หนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่ง
Referee looks at his watch and blows his whistle.
ร้อยหนึ่งพันหนึ่ง
ไม่
เฮ้ย
Well, the scoreline doesn't tell the whole story.
เป็นไรไม่เป็นไร จบเกมแปดศูนย์
They were outclassed in
แปดลูก
โอ้แต่ใจ
every possible way.
แปดร้อย
ก็ดีกว่าเจ็ดศูนย์อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงสายหลุด
What are you thinking? Well, look, it was very one-sided.
แล้ว ของเดิมเท่าไหร่
สามร้อยสิบ
Their players didn't turn up for the
โร
ฮะ
first half, and then it all went
เบนหนึ่ง พันหนึ่งร้อยสิบ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบใช่ไหมอ่าของรางวัลถือว่าเป็น
downhill.
ภารกิจโบนัสนะครับผม
That's it for tonight's match.
ไม่ให้
เดี๋ยวเราเติม ไอ ดี นี้เลยนะ เป็น ไอ ดี ของฟินอยู่แล้วนะครับ เป็นเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบอะครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ นะครับถือว่าทำภารกิจสำเร็จนะครับสนุกสนุกนะฮะถือว่าอย่าโกรธน้องเล่นกับน้องดีๆน้องแค่แกล้งสนุกสนุก
แค่แกล้งอะไรเป็นลบเกมเปสทิ้งหรอก
ค่อยๆอืมค่อยๆสนุกสนุกน้องรักน้องเยอะๆเราโตไปกันตลอดชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้เดี๋ยวน้องก็โตเราค่อยๆสอนรู้ป่ะถือว่าให้ของขวัญพ่อเติมให้ สามพันสี่ร้อย
เฮ้ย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 
อย่าโกรธน้อง
โอ้โห
เข้าใจไหมน้องเล่นสนุกสนุกลูกอย่าไปโกรธเรื่องแค่นี้ลูก
ไม่แลกไงต่อยเคลียร์กันหนึ่งร้อยทอง
ค่อย ไม่ต้องไปนับไม่ต้องไปนับค่อยๆเล่นกันค่อยๆสอนกันเดี๋ยวน้องก็โตค่อยๆโตเราค่อยๆบอกรู้ป่ะอย่าไปใช้ความรุนแรง
ของเขาพ่อของพ่อ
เออ ทองมีเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ห้าพันเฮ้ยเปิดปีก
ห้าพัน
เปิดได้ปีกกี่บ้างวะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นภารกิจโบนัสให้ฟินไปนะครับผม
คลิปหน้าผมก็จะมาเปิดเซราเดียนะครับ
ได้ทองมาร่วม ห้าพัน เลยนะเติมกดแพ็คลดราคาให้ทั้งสามแพ็คเลยนะครับผมโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง Flintzaghi Channel นะครับช่อง Fayenaka Game นะฮะ
ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับก็
แล้วก็ช่อง bomzaghi4 ด้วย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน <laughs> ขอ
ถ้ามันมีจังหวะไหนที่บางคนอาจจะมองว่าไม่เหมาะสมหรือยังไงนะฮะนี่มันเป็นครอบครัวนะพี่น้องกันเล่นกันตามปกติตามภาษานะครับผมจะถือสากันเลยนะครับโอเคนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไปครับ